เสร็จแล้วมาถอดตัวนี้ ถอดออกมา เราก็ถอดตรงนี้ ดึงขึ้นเฉยๆอ่านี่ฮะ ตัวนี้ก่อนนะฮะ จะไล่ถอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ค่อยๆไล่มันออกมานะ อ๋อเสร็จแล้ว โอเคนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ครับ หยิบแบตเตอรี่ตัวนี้ครับไปให้ที่ร้านเขาดูเลยแล้วก็บอกว่าเอาแบตเตอรี่อย่างเงี้ยก้อนหนึ่งเนี่ยหกโวลต์ สี่จุดศูนย์ A H อย่างเงี้ยมา นี่ นี่ฮะหยิบแบตขั้วนี้มันดึงได้นะเนี่ย เนี่ยฮะขั้วนี้มันดึงได้นะวิธีดึงก็ไม่มีอะไรดึงอย่างนี้เลย ดึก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 ขยับนิดๆหน่อยๆมันก็หลุด เนี่ยฮะ จะจำมันดีนะอันไหนแดงดูก็ได้อันนี้แดงก็สีแดงใส่เส้นแดง ดำอันนี้ก็สีดำนะฮะ เราใส่จะใส่กลับถูกนะฮะก้อนหนึ่ง ตัวอย่างให้ดูเลยเราไปเทียบเลยว่าเท่ากันไหมนะครับ เออเนี่ยเท่านี้เองนะครับ นี่แดงใช่ไหมครับแดงก็เอาไอ้ใส่เส้นแดงอะใส่ ใส่ให้มันถูกนะ เนี่ยแดงกับแดง ใส่เข้าไป จึ๊บเสียบสีดำก็เส้นสีดำเสียบ โอเคนะฮะแดงนี่ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม นี่ไม่มีอะไร ได้แล้ว โอเคได้แล้ว อืมได้แล้ว ให้มันครบทุกตัวนะครับ เขายัดยัดเข้าไปอย่างล็อกเข้าล็อกได้ โอเคได้ละ เรียบร้อย ต่อไป ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ออกก็ใช้ได้โอเคนี่ล็อกลงล็อกแล้วนะฮะ นี่ปุ๊บโอเค เอานี้กรอบปิดเรียบร้อยแล้วได้ แบตมันเสื่อมนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนแบตมันนะ เดี๋ยวเรา ลองดูมันจะติดแวบหนึ่งแหละ ให้รู้ว่ามีไฟเข้า เรียบร้อย